คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวนหรือแนะนำให้เล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรตั้งใจเรียนจะดีกว่านะครับ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ มากลับมาเจอกับผมเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้แอนแอนแอน แอนแอนแอนให้เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะ มีข่าวมาว่าเนี่ย เว็บเนี้ย มีเว็บหนึ่งแม่งโกงเว้ย ชอบโกงอะไรอย่างงี้ ชื่อเว็บ PG วันนี้แบบ ประมาณ10กว่าคนได้ทักแชทมา ผมก็เลย มาเดี๋ยวกูลองให้ดู ว่าเว็บเนี้ยมันจะโกงจริงหรือเปล่า มันจะดูดเงินจริงหรือเปล่า ผมก็เลยจัดมาให้เน้นๆ 1,000 บาท ยอมให้คนดูแบบ ยอมเพื่อคนดูเป็นหนูทดลองว่า เห็นบอกเนี่ยเว็บเนี้ยโกงอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น กูไม่เชื่อกูลองเองเลยแล้วกัน 1,000 บาท 10 ตาพูดไม่เท่าตาเห็นทุย10 ปากพูดไม่เท่าตาเห็น เดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกัน 1,000 บาท ผมขอเล่นแบบว่าดูเชิงก่อนแล้วกันรอบละ5 บาทนะ กับเกม อะไรนะ muay thai champion มา จัดไป เคยเล่นบ้างแล้วนะเกมเนี้ย ออกวายก็คือโอเค รู้เรื่องแค่นั้นเลย โอ้ยเป็นการเริ่มต้นที่ดี เห็นแบบทักมาบอกมากเลยพี่เนี่ย เล่นเว็บนี้เว็บนี้อย่าไปเล่นนะพี่นู่นนี่นั่น แต่เวลากูถามกลับไปแล้วเอาตัวเองเป็นคนโดนเหรอเปล่า มีคนบอกมาอีกทีนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ให้กูเชื่อยังไงวะว่าแบบเว็บนี้มันโกงก็เลยมาลองให้คนโดนนะว่าเว็บนี้มันโกงจริงหรือเปล่า แต่ผม ก็มีแบบเสียวๆเหมือนกันนะเพราะใส่ไปตั้ง1,000ไงจริงจะใส่น้อยๆก็ได้แหละแต่ว่ามันมีคน donate มาให้ด้วย500ก็เลยบวกของผมเพิ่มมาอีก500อันนี้แค่นั้นทุกคน เลยจัดซะ ยังไงดี ยังไงดี เอาหมดแล้วเหรอโอ้โหขอ30ทีเลยแล้วกันนะทุกคน โหสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดี พูดคุยกันได้นะ อยู่เว็บอะไรครับพี่ PG วันนี้ครับมาอยู่กับเว็บ PG เห็นเขาว่าโดนโกงกันเยอะอะไรอย่างนี้แต่คือถามว่าโดนกับตัวเองไหมก็ไม่ได้โดนกับตัวเองฟังคนอื่นมา ใจโคตรถึงเลยครับพี่มาลองให้ดูแน่นอน1,000ไม่เป็นไรโดนคน donate มาให้ด้วยมีคน donate มาแบบให้มาลองเล่นดูหน่อยดิเพราะเว็บแท้อย่างเงี้ยเขาจะไปเล่นตามอะไรเงี้ย เขายังมีแบบเสียวๆอยู่ก็เลยโอนมาให้ผม500ผมก็เลยบวกไปอีก500ใส่มา1,000มาลองดูว่าเว็บแม่งจะโกงหรือเปล่า แต่ผมดูลักษณะแล้วมันก็ ไม่น่าโกงนะตอนนี้คือกำไร400แล้วนะหรือว่ามันจะดูดผมตอนหลังหรือว่าไง muay thai champion ผมเคยเล่นอีกเว็บนึงอยู่ก็โอเคอยู่เกมนี้มันแตกง่ายครับก็เลยมาลองเว็บนี้ดู คือผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าแบบมันจะโกงจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีบางเว็บที่ผมไม่เชื่อแล้วผมก็ไปเล่นแล้วก็โดนโกงจริงนะเว้ยมันมีนะเว้ยดูดเงินเลยอะแบบไม่เล่นไงก็ไม่แตกอะแบบเติมเงินเข้าไปไม่เห็นฝั่งเลย แล้วก็มีเว็บนี้ที่มีคนบอกว่าเนี่ยให้มาลองให้ดูหน่อยเห็นเขาว่าโกง ก็เลยมาลองให้ทุกคนดูนะดูดิว่ามันจะดูดเงินหรือเปล่าถ้าเว็บแท้ก็ตามนั้นครับทุกคน แสดงว่าต้องมีคนแบบก็ใส่ลงใส่ร้ายกันมาแต่ตอนนี้คือกำไร600แล้วนะวันนี้เราทุน 1,000 เองนะ ผมว่าแม่ง มีสิทธิ์ 60% แล้วที่จะเป็นเว็บแท้นะคนดู ใจถึงเกินครับพี่ไม่เป็นไรผม500เล่นได้มาตั้งเท่าไหร่แล้ว แค่นี้จิ๊บจิ๊บ เพื่อคนดูขออย่างเดียวกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแค่นั้นแหละ ไม่ยากหรอกใช่ไหมโอ้เรื่องวันนี้เรื่องพันนี้หลาวแหม แต่รู้สึกว่าจะ scatter จะออก2รอบแล้วนะ ผมว่าเว็บมันแจกอยู่นะ scatter มันเป็นออกยากนะจริงๆแล้วอ้าวเนี่ยสุ่มฟรีด้วยอันนี้ผมลองเชิงแค่เดิมพัน5 บาทเองนะ รู้สึกว่าแม่งได้มากกว่าเสียด้วยซ้ำนะเดี๋ยวเราจะลองเพิ่มเดิมพันดูว่าผมอยากลองเชิงเฉยไว้ เผื่อแบบเว็บมันโกงจริงๆเว็บมันไม่ดีอย่างเงี้ย มันยังแบบเรายังยักเงินออกทันเนี่ยเล่นสัก500ถึงบัตร ทุย ลิ้นพันกันเล่นสัก500แบบเดิมพัน5 บาทอะไรเงี้ยก็500แม่งเหี้ยแม่งเชิงแม่งไม่ดีแล้ววะออกก่อนเลยดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยลองเชิงแต่นี้คือลองเชิง5 บาทกลายเป็นว่าได้กำไรมา700แล้วนะ เว็บมันจะโกงจริงเหรอวะ ผมว่ามันไม่น่านะคนดู ไอ้พวกที่แม่งบอกว่าแบบเว็บนี้โกง PG เนี่ยพี่อย่าไปเล่นนะพี่เว็บโกงนะเอามาจากไหนวะ เดี๋ยวดูกันไปอย่าเพิ่งไอ้นั่นเลยดูกันไปเรื่อยๆทุกคนดูมันพร้อมๆกันเนี่ยแหละมันอาจจะไปดูดผมตอนหลังก็ได้ เพราะมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้อยู่นะ ตอนนี้คือยังเชิงไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะขอเพิ่มเงินเดิมพันเป็น10 บาทนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับในเกม Muay Thai Champion ครับผม เว็บนี้เล่นครั้งแรกเลยครับ PG ใช่เล่นครั้งแรกเลย PG เนี่ย MGM Wallet เนี่ยเล่นครั้งแรกเลยเพราะว่า มีคนทักมา บอกว่าเห็นว่าเขาว่าข่าวมาเว็บนี้โกงลองเองแม่งเลยไม่เชื่อใครทั้งนั้น แล้วถ้ามันไม่โกงอ่ะถ้ามันเป็นเว็บแท้ผมก็จะเล่นยาวๆไงเข้าใจปะ หาเว็บใหม่ๆเล่นอยู่เหมือนกันเนี่ย เว็บนี้เกมเยอะด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบดูจากทรงแล้วถ้าแม่งดีแม่งแจกดีแม่งก็ควรเป็นแบบ เป็นที่หมายมั่นอันใหม่ที่แบบว่าเล่นแล้วแบบสบายใจแต่ถ้ามันโกงก็เรียบร้อยตามนั้นนะ ขอเพิ่มตัวเป็น10 บาทนะทุกคน เผื่อมันดูดเงินคืนเนี่ยมันอาจจะล่อใจเราอยู่เว็บถ้ามันจะโกงจริงนะขอเพิ่มเป็นเดิมพัน10 บาท30 รอบครับผม จัดไป โหวายออกแม่งรัวๆเลยวะ 2,000 แล้วอ่ะ โอ้โหวาย3ว่ะ วาย3เรียงอีกอ่ะ97 บาท โอ้โห วาย5เอาวาย4โอ้112 บาทไอ้เหี้ยมันแตกดีกว่าเสียเองนะมันโกงเหรอไม่น่ามั้งใครมันเอาข่าวมาจากไหน PG เว็บโกงใช่เหรอวะทำไมกูเล่นแล้วเหมือนกูแบบได้อย่างเดียวเลยวะ เนี่ย 2,200 อันนี้กำไร 1,200 ทุน 1,000 เนี่ย มีคน donate ให้มา500ให้มาลองเว็บเป็นหนูทดลองแล้วผมก็ยัดเพิ่มอีก500เอาเงินตัวเองยัดไป ตอนนี้ 2,300 แล้วนะ ถ้าโกงมันต้องแบบว่าโหยับแล้วนะ ลองดูไปมาดูไปต่อเรื่อยๆดูไปคน เว็บมันอาจจะดูตอนหลังก็ได้มีสิทธิ์ได้เป็นไปได้หมด scatter อีกแล้วนะสุ่มฟรีอีกแล้วนะ มันล่อกูปะวะหรือมันดูดตอนหลังนี่เหรอ หรือเปล่า หรือยังไงอะไรยังไง มวยมาอีกหนึ่งมวยบลูมวยบลูสวัสดีครับ ถ้าเว็บนี้ไม่โกงเนี่ยผมเล่นมั่งครับพี่กำลังหาเกมใหม่เล่นอยู่เหรอเอาจัดไปงั้นก็ดูพร้อมๆกันเลยอย่าเพิ่งกดปิด stream ไปนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย13 นาทีผมให้แค่13 นาที14 นาทีพอพิสูจน์กันว่าเว็บนี้แม่งโกงหรือมันไม่โกง ยับโหโหน่ารักจังวะหรือว่ามันเริ่มดูดกูแล้วว่ามันให้กู50 บาทเองวะ เราลุ้นแค่มวย red มวย blue แค่นั้นพอนะ เฮ้ย ออกอีกแล้วเหรอ scatter เพิ่งไปเมื่อกี้เองนะ เฮ้ย scatter อีกแล้วคนดู scatter กี่รอบแล้วเนี่ย8 นาทีแล้วนะ เว็บมันคงไม่รู้หรอกมั้งกูเล่นแค่กี่นาทีมันควรจะดูในต้นเกมแล้วมันจะไปรู้ได้ไงว่าคนนี้คนนี้คนนู้นคนนี้คนไหนเล่นนานเท่าไหนอะไรยังไงมันก็ควรจะดูแต่ต้นเกมแล้วปะนี่คือกูยังได้อยู่เลยนะ scatter ด้วยนะ เอาแล้วมึงโดนตุ่นแล้วไอ้พวกมาหลอกเนี่ย ไม่เป็นไรเลยถ้าผมได้ผมไอ้คนที่ให้ผมมีพี่คนหนึ่งให้ผมมา500ให้มาลองเว็บแต่ผมให้คืนเขาไป1,000เลยถ้าเว็บแม่งไม่โกงแล้วผมเล่นยาวเลยเดี๋ยวค่อยดูเลยเว็บเนี้ย แล้วก็จะแบบพิสูจน์ไปพร้อมกัน ผมดูเชิงแล้วแม่งยากว่ะ Y4 Y4 ยังเน้นอยู่เลยอ่ะยังแฟนตาซีไนท์อยู่เลยอ่ะ295 บาทอ่ะ14 ครั้งเดิมพัน10 บาท สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้โห Y5 Y5 เรียงด้วยวะเนี่ย175 บาท เอา scatter อีกแล้ววะเนี่ย เล่นอีกเว็บหนึ่งไม่แตกอย่างนี้นะเว้ยเกมเนี้ยบอกเลย Muay Thai Champion อะผมเล่นเว็บไอ้นี่ของผมอยู่อะไม่แตกอย่างนี้นะพูดไม่อยากเอ่ยชื่อเว็บไงเดี๋ยวมันกระทบเขาไง เว็บที่ผมเล่นอยู่ไม่แตกอย่างนี้นะไม่แตกทีอย่างนี้นะเว้ยของ340อีกแล้วนี่ทุน 1,000 ทุกคนนี้ทุน 1,000 ครับผม เว็บอะไรครับเว็บ PJ ครับผม PJ มาลองเล่นนะมาลองเล่นดูให้จบก่อนนะ มีคนบอกว่าเว็บนี้แม่งโกงเว็บนี้แม่งไม่แท้ผมเลยมาลองให้ดูนะแต่ตอนนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นเว็บแท้ 80% แล้วนะ เพราะว่ายังได้อยู่เลยนะทุน 1,000 นะคนดู ผมว่าแม่ง ตลบตะแลงหรือเปล่าวะไม่น่านะ โอ้โห Y5 ยังแตกอยู่เลย230ผมขอเพิ่มเติมพันแล้วผมมั่นใจแล้วว่าเว็บน่าจะไม่โกงว่ะคนดู ขอเปลี่ยนข่าวนะใครที่บอกว่าเว็บนี้โกงผมขอเปลี่ยนเลยนะณตรงนี้เลยผมว่าเว็บแม่งไม่โกงละ ดูทรงน่าจะไม่อ่ะผมกะตอนนี้คือทุน 1,000 นะตอนเนี้ย ได้มา 3,700 แล้วนะผมขอเพิ่ม 1,000 เลยแล้วกันผมว่าแม่งมาว่ะ ผมว่ามาแน่นอนมันไม่เป็นที่ดวงเพราะว่าถ้าดวงผมไม่ดีแม่งก็คือไม่ได้อ่ะหรือว่าแบบอาจจะดวงดียังไงก็ไม่ได้ถ้าเว็บมันโกงอ่ะเว้ยจริงๆ แต่นี่แม่งได้ไม่หยุดเลยอ่ะ จัดไปแล้วกันมึงดูดกูมาดิกูเดิมพัน 100เรียบร้อย Y5 ครับผม 1,600ครับผม ต่อครับ Y6 ครับ Fantasy Knight ครับผม 2,500 เป็นไง เปลี่ยนความคิดนะเปลี่ยนความคิดได้เลยมึงดูดกูไม่ทันแน่นอนภายใน2 นาที 7,000 กว่ามึงดูดกูไม่ทันแน่ scatter เรียง3 scatter เรียง3บ้าหรือเปล่า ผมว่าผมต้องปักหลักเว็บนี้แล้วแหละ เว็บโกงหาอะไรวะพี่ได้อย่างเดียวเลยแตกอย่างเดียวเลยอ้าวเห็นปะถูกไหม นี่จะ10,000นะทุน 1,000 นะเดี๋ยวผมจะให้คนที่เขานั่นมาให้แม่งสัก1,000ไปเลย ผมว่าเขาน่าจะ ไปฟังไม่น่าฟังน่าจะลองเองอะแล้วก็เป็นความคิดที่โอเคนะสำหรับผมที่แบบผมมาลองเองผมไม่เชื่อไม่งั้นก็แบบ คือการลงทุนมันมีความเสี่ยงเว้ยคนดูเอาจริงๆอะ โอ้โห scatter ไม่ออกแล้วหมุนธรรมดาก็ได้แบบเนี้ย ไม่ออกว่ะ อีก5 ครั้งครับผม5 ครั้งเท่านั้น5 ครั้งพอ โอ้โห Y4 ขนลุก ขนลุกโอ้โห Y4 เบิ้ลอะ เว็บที่กูเล่นยังไม่แตกอย่างนี้เลยอะ10,000ครับยอดวันนี้แน่นอนขอ10,000นะ ขอ10,000กดต่อขอ10,000โอ้โห scatter อีก scatter เฉยเลย อย่าบอกนะ โอ้โหนึกว่า scatter แล้วกูหากากเลยนะ ขอ10,000ขอ10,000ให้หรือเปล่ามันเริ่มดูดกูคืนปะเนี่ย ไม่ดูดคืนครับ Y4 ขอ10,000ถึงพันไหม เรียบร้อย10,000เอาเป็นว่าตามนี้นะอยู่กับผมแอนค่าย PG เว็บนี้เว็บแท้ครับผมการันตีเลยผมเลยใครที่ดู stream อยู่ก็รู้นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเว็บนี้ PG เว็บแท้ครับไม่ใช่เว็บโกงไม่ใช่เว็บปลอมนะครับเปลี่ยนความคิดได้เลยใครที่เคยพูดไว้ผมมาการันตีให้แล้ววันนี้ทุน 1,000 บาทตอนนี้ยอด 10,000 บาทไม่ดูดคืนเลยนะครับให้ล้วนๆแล้วก็วันนี้อยู่เกม muay thai champion เผื่อใครสนใจเว็บนี้ ก็ตามกันมากับเกมนี้ การันตีครับเว็บนี้เว็บแท้เว็บไม่โกงครับผมจัดไปตามนั้น